เอาที่หายไปนานกับกูก็มาเล่นในด่านของเอเลี่ยนบางครั้งบางคราวได้เหี้ยกูก็หายไปเกือบ10 เดือนแล้วไม่ในเกมนี้ โอ้มันเช้าใช่หายเลยแหละ พวกมึงมันได้คลิปดูคลิปเมื่อเช้าไปใช่ไหมนี่ก็คือคลิปที่กูมาถ่ายตอนประมาณช่วงเที่ยงอะไรเหี้ย กูกินข้าวมาก็มาเล่นวัวตอนนี้กูก็ตีนเหยียบเชือกวัวตอนนี้ กูก็เล่นเกมไปด้วยไอ้เหี้ยโคตรยาก <laughs> โดนลูกคว่ำมาเป็นไงโดนลูกคมมาเป็นไงครับผมแล้วก็ดันกระทงทานแล้วไอ้เหี้ยอีกกระถางก็แตกไอ้เหี้ย โอ้โหขอเป็นคลิปนึงนะขอตอบแป๊บนึง นี่แล้วกูก็กดไปเตรียมเลยแล้วก็แบบแตกได้2ตัวนั้นหรือโบราณไป2ตัวแล้วตอนนี้ ปล่อยมาก่อนนี้ปล่อยไปขัดก่อน ถ้ามียิงงูกันจะเอาราเมงมาได้เฮ้ย โอเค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  โอเควิ่งสนใจครับที่เรากูแบบตีพลาดแรงๆตอนนี้ มีโบล่าอยู่2ตัวแล้วกูก็โอ้บ้าได้1ทีไม่ตายใช่ไหม โบล่าในกี่ทีวะเหี้ยที่กูกลัวโบล่าตายเหี้ยโบล่าแบบเลือดน้อยอยู่ เดี๋ยวปล่อยแมงกวนตีนเลยนะแมงกวนตีนมาเรื่อยๆแบบนี้ แล้วปัญหาคือปล่อยแค่10ตัวเลยเชี่ย แล้วเมื่อไหร่กูจะโอ้ เวฟมา ไอ้หมามาเต็มเลยเวฟแล้วไอ้เหี้ยมาเต็มเลยอ่ะ ข้ามไปต้องเดินอะไรก่อนโอเคพร้อมเลยสัตว์ โอ้ยโอ้ย โอเคโอเคกูเกี้ยวต้องปล่อยไหมต้องจังหวะที่ถูกต้องไหม ก็จืดแข็งแรงก็เชี่ยแข็งแรงชิบหายเลย อ๋อไม่ไง โอ้ สัตว์ ปิดฐานแล้วมึงอะไรกูไม่พร้อมปิดฐานแล้วเว้ย เดี๋ยวโบรากูตายไปหนึ่งตัวแล้วแต่วะใช่เฮ้ยโบรากูตายตรงไหนวะ เอ้าโบรากูตายตรงไหนวะ เชี่ยไปละโอ้ โบรากูตาย ไอ้เชี่ยโบรากูตาย ไอ้เชี่ย นี่กูเปิดสมบัตินะ ลงทุนเปิดสมบัติอะไรนี้ กูไม่รู้ทำเหี้ยอะไรมั่งแต่กูก็ช่างหัวเถอะผ่านแล้วไอ้เหี้ยกูจะผ่าน2 นาทีกว่า สมบัติ ซึ่งตอนนี้กูเดินทางมาถึงด่านนี้ละ เนี่ย กูจะตัดสินกับพระเจ้าแต่กูแพ้เรื่อยๆเลยแต่ อันนี้เงื่อนไขก็เหมือนกัน แต่อย่างนี้เงื่อนไขเหี้ยแกดีแล้วกูใช้เดิม บอกเลยว่าเกิดแพ้ไป3 ที แต่ถ้ารอบนี้กูจะชนะก็ต้องเดิมไหมไอ้เหี้ย กูมาแก้มือกับพระเจ้าใหม่ไอ้เหี้ยพระเจ้าไม่ยังแก้มือไม่ทันผ่านเลย เห็นไหม แล้วปืนที่กูจะ ดูขอซับคิดนะ ก็มาเล่นด่านเหี้ยนี่ทีหนึ่ง มึงสงสัยกูกลับมาได้ทำไมกูก็คงจะไปเงี้ยโอ้มันมาอะไรเหี้ย แต่กูตั้งรักนะ ให้มันแง้มแมวหนึ่งทีก่อนนี้ปล่อยแมวไปสองตัวเลยไอ้เชี่ยแมวกูรับตีได้ไม่นานเลยนี่โดนทีหน่อยมึงไอ้แมวเหรียญหนึ่งที แมวเหรียญนับตีอยู่แบบนี้เอาละแมวเหรียญนับตีแล้วก็หนึ่งที เอาเหรียญแทงได้เอ้ยโจ อะไรนี่คือปัญหาคือกูเป็นปัญหาอย่างเดียว คือแมวรับตีมันต้องแข็งเลยแบบนี้อะไร อ้าวแม่งเอ้ย โอ้แม่งอย่าเพิ่งหยุดได้เลยแม่งข้อจำกัดโคตรเยอะจะปิดสต็อปไง อะไรกูจะปล่อยบาร์มุนอะ ปลาไหมไม่เดี๋ยวกูฆ่าหมาเลยก่อนที่จะ ฆ่าหมาเลยก่อน เชื่อติดบาเลียเวรแล้ว ต้องไปขัดขวางมันจังหวะนี้ หนึ่งทีคือผมไม่ไปดูบามุดไหมไม่ไป เดี๋ยวฆ่าหมาอะไรกันก่อนหมาอะไรก็เป็นหาเฮียเดี๋ยวขอสต็อปเลยนะ ชี้กูชิบหายเลยสัตว์ เดี๋ยวกูปล่อยมาลินไปก่อนนี่เฮีย ที่ตีไม่เข้าเลยเฮียเป็นเหล็ก เฮียตีไม่เข้าเลย กูไม่เดินมาแทงมาเลยตอนนี้ แม่งเอ้ยมันออกมาได้เลย ปล่อยซูโม่วันนี้แม่งปัญหาคือหมาดำนี่แหละ หมาดำนี่ยังไม่หมาดำไม่ตายจังหวะนี้กูเวรแล้วไอ้เหี้ย เวรเลยเด้จังหวะนี้ เวรแล้วฆ่าหมาอะไรก่อนที่มึงลุมฆ่าหมามันก่อน ไม่ปล่อยเราไม่ใครก่อนจังหวะนี้ ไอ้ที่เราออกมาเรื่อยๆกันเลยเหรอวะแม่งตอนนั้นก็ไม่ออกเหมือนมาเรื่อยๆเลย สภาพนี้แม่งออกมาเรื่อยๆเลยจังหวะนี้ ปล่อยแล้วแม่งนี่จังหวะนี้ อู้หนึ่งทีผมโบราณกูยังไม่ตายที่เกือบตาย โอ้ยอย่าเกือบตายอยู่เด้อ ฆ่าหมาก่อนวันนี้ฆ่าหมาหมาวิ่งก่อน เชื่อฆ่าหมาวิ่งก่อนวันนี้โอ้มันออกมาเรื่อยเลยปัญหา ไม่ใช่หมาไม่ต้องรีบฆ่าหมาเหล็กเลยอย่างนี้ฆ่าหมาเหล็กก่อนหมาเหล็กเป็นปัญหาอย่างนี้ แม่ง ด่านนี้มันเป็นหมาเหล็กปัญหากับหมาดำนี่แหละ ที่มันประสานกันดีมากครับวันนี้ โอเคกูเคลียร์แล้วตอนนี้กูก็เหลือแค่จัดการไอ้ปลาเวนนี่ และบาเลียนะตื้อ ตีเรียกว่า แตกเลยเสียงกรอบเลยชิโด เสียงแม่งโคตรคมอ่ะเสียงบาเลียอย่างคม <laughs> เสียงแตกอย่างเอ้ยตีเดี๋ยวจะตีอยู่ก่อน เอ้ยตีอยู่ก่อนเดี๋ยวตีก่อนเดี๋ยวไปตีก่อนใช่ไหมเมื่อกี้ ไอ้เรื่องโบล่าตาย แม่ ไอ้เหี้ยแล้วจะชื่อดิ ลาพี ด่าเราอ่านผิดชื่อตลอดเลยกูเรียกชื่อตลอดเวลาเลยว่า เป็นแบบคนน่ารักเลยอาเชื่อตายหาบุ ตายมันไว้บามุดตาย มุดปิ้งหนึ่งทีบามุดติ้มมันหน่อย บามุดตายเอ้ยไม่ตายเกือบตายอยู่จะสาหัสอยู่บามุดสาหัสเลยอย่างนี้ บามุดได้รับบาดเจ็บสาหัสนิดนึงแต่ก็ยังรอดอยู่ ตาย ล่วงไปแล้วบอสบามุดพุ่งไป บามุดตาย ล่วง <laughs> บามุดกูตายเฮียบามุดกูตายบามุดกูตายเฮียบามุดกูตาย ตีฐานเลยตีฐานเลยมันดังชิบหาย โอ้โหแบบโดนล้วงหลัง ล้วงหลังมาล้วงหลังมันกลับไม่เทียมไม่เทียมล้วงหลังมาล้วงหลังกลับได้ ไอ้โดน skill นี่เป็นไงโลตโลไปเลย โอ้โหฐานที่เราแตกมึงไอ้เหี้ยนี่ว่าฐานแตกอะไรเหี้ยกูจะแตกเองมันปัญหาคือ10ตัวนี่แหละจะทำไงเพราะกูจับ10ตัวไม่เป็นแล้วเบากูมากูตีฐานเบาได้ สมบัติมาแล้วเสร็จที่ภารกิจกูเนี่ยโอ้โห เก็บเกือบ15 นาทีสมบัติ ปิดคลิปแล้วแค่นี้ไปละหายตัว